สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆครับ วันนี้มาอยู่กับผมเหมือนเคยครับกินอะไรแนวครับ วันนี้มาดูกัน ดันคันเทนาครับ วันนี้มา สองคน ไม่ใช่มาสี่คนนะมาสองคน มาซอยกันดัน บัดพลือเสรบัดไงเนี่ย อันนี้ก็บรรยากาศค่อนข้างที่จะดีมากเลย สำหรับอากาศ มาดูทางคะเนก่อนสิ ทางคะเนรู้สึกว่าจะโหดมากเลย โอ้ มึงก็เกลือเลยคะเน ดูการ ดันคันเทนา ก็อันตรายมากนะครับนี่ ก็เจ้าของนาได้ ทำการ ยิงดูดซึมเลยครับผม แล้วพากันมาถอนครับ แล้วก็พากันมากรีด คนไทยก็อันตรายเหมือนกันนะครับเด็ก มาชมมาเลยครับ มาซ้ำสอง คันไม่ใช่มาสี่คัน ดูนะวูสับคาโลจนสับเกียร์เลย ก็เป็นที่น่าอันตรายนะครับผมเพราะ เขาได้ทำการยิงดูดซึมนะครับ แล้วผมก็มาเสี่ยงทายครับผม สำหรับคลิปนี้ครับ มาดูการดัน คันเทนาครับ สุดยอดเลยนะครับ โอ้คันนี้รู้สึกว่าจะมันมาก ฟึบโอ้ อาจจะแบ่งกันเป็นสองโซน เป็นหนึ่งสองสองนาใหญ่ๆยาวๆ พื้นที่ติดบริเวณวัดครับ มาดูการลากยาวๆก่อนนะครับ ของเจ้า LC 17จากท่อลำยาวๆ มาดูครับ โอ้โห สับสับสับแล้วก็ยกศพสับ โอ้ ก็เป็นที่น่าอันตรายนะครับเพราะทำการยิงดูดซึมนะครับผม เพื่อจะได้กำจัดหญ้านะครับ แล้วก็ อันตรายสำหรับคน มาไถด้วยนะครับ และคนมาถ่ายด้วยนะครับ อันตรายสองด้านสามด้านสี่ด้านเลยนะครับ โอ้ อันนี้ก็คันนี้ก็ LC 7 4018 นะครับ จากทีมงานวัยรุ่นนะครับ กำลังสร้างตัว อันนั้นก็ 40 เหมือนกันนะครับ คู่เฟสนะครับคอยาวๆครับ วันนี้มีคู่เฟสนะครับ มาดันนะ รู้สึกว่าดินเราจะแฉะมีเฮนะครับ มีเฮ วันนี้มาดูดันแบบยาวๆนะครับ ใครมีเทคนิคดีๆก็ ผ่านได้นะครับทางนี้เลยจิ้นลายแนวเลยนะครับ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ เรามาดูเทคนิคของแต่ละท่านการดันนะครับสายดัน เจ้าของเอาสูงประมาณนี้นะครับ คันเทนาประมาณนี้เลย ก็ยาวสุดนู่นเลยนะครับ ฝาแฝดครับ L40 คอยาวเหมือนกันนะครับ โอ้อันตรายจะคันเลยเนี่ยมาถ่ายปุ๊บคันเลยนะครับ เพราะดูดซึม เดี๋ยวมาดูคันนี้ลากยาวๆนะครับผม ฝาแฝดฝาแฝด มันมีคันหนึ่ง ก็ประมาณนี้ครับ เจ้าของไม่ทำ ใหญ่ๆยาวๆ ฟึบ อันนี้คันมาดูลากแบบสั้นๆครับ วางหมากก่อนวางหมากก่อนแล้วค่อย ดึงโป๊ะยาวๆครับนี่วางหมากเกมก่อนประมาณนี้แล้วค่อยลากยาวไปโป๊ะแบบใหญ่ๆแบบคันนั้นเลยครับ40คันนั้นเลย ปุ๊บ คันนั้นเราแต่งเติม ร่างให้ได้ระดับก่อนแล้วก็ค่อย ปิดเกมตอนท้ายครับ รากก่อนรากทำเขตก่อน ก็ประมาณนี้นะครับ พอได้ระดับแล้วก็ จะถอยยาวดึงเกมยาวๆแบบ จะได้ดินเยอะที่สุดครับ เพื่อมาโปะครั้งเดียวได้จบเลยครับ ครับนะครับ มันก็เริ่มปิดเกมครับ ครับมาครับ ก็ถือว่าสิ้นสุด แล้วแต่ตกลงกันนะครับ เราจะเอายังไงสูงใหญ่กว่านี้ก็ตามสบายครับ อาณาเขตไว้ก่อน โปะก่อน ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับมาดูกัน โปะคันเทนาแบบยาวๆและใหญ่ๆครับ จาก ร่วมมือกัน L40 ครับ มาช่วยกันครับเพื่อ ได้งานจะได้ว่องไวและเร็วขึ้น นะครับ ทำเขตสัญลักษณ์ก่อนแล้วโปะทีเดียว ก็ฝากเป็นกำลังใจผมนะครับจินลายแนวครับจากช่องบ้านนอกบ้านนาเราเนี่ยครับ ถึงว่า ยังไม่ติดชาร์จเท่าไหร่ครับเพิ่งมาลงครับ หยุดไปนานครับนี่ก็มา มาใหม่ ฝากผลงานนะครับที่ไรแนวมาดูครับ นี่ดึงมาทีเดียวก็โปะเงี้ยครับ จบเลยนะครับนี่ ดึงยาวๆครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับอากาศค่อนข้างที่จะร้อนครับผม เดี๋ยวมาดูการลากยาวๆโปะข้างในอีกรอบหนึ่งก่อน ส่วนคันนั้นก็หุ่นแหละสุดเลยนะครับ แต่งระดับก่อนมาชมอีกคลิปนะครับ มาชมกันดึงยาวๆครับ ก็จะได้นินเยอะๆโปะ คันเทนานะครับ จากไอ้หนุ่มร้อนแรงครับ ก็จะประมาณนี้นะครับคันเทนายาวๆสุดเลยครับ มาดูการพุ่งสุดตัวครับโอ้โห มาแล้วครับ โอ้เต็มเลยครับเต็ม พุ่งโปะ เหมือนจะง่ายนะครับ คนมีเทคนิคแล้วมันจะง่ายคนยังไม่มีมันจะยากนะครับเหมือนดูง่ายครับ แต่ถ้าขับเองน่าจะยากอยู่ครับ มาแล้วครับโอ้โห สิ้นสุดอยู่ตรงขอบเขตครับโอ้โห มาแล้วครับโอ้โหดึงยาวๆครับ โป๊ะครับ ป๊าบเขาให้ครับโอ้โห แจ๋วแจ๋ว ไปแล้ว ปึ๊บ แจ๋วครับ โป๊ะครับ นะครับคลิปนี้มาดูกัน โป๊ะคันเทนาโอ้แจ๋วมากครับ ดึงยาวๆ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนครับขอบคุณครับที่ตามรับชม